ซึ่ง quest นี้ก็เป็น quest เดียวในเกมนะที่มีจุด checkpoint ให้เรานะครับ quest อื่นๆจะไม่มีนะ จะมีแค่ quest นี้เท่านั้นนะที่เราหลังจากฆ่า Big Smoke ออกมาจากข้างนอกได้แล้วก็ เวลาเรา mission fail อีกรอบเนี่ยเราจะเวลาเราเข้าไปรับอีกรอบก็จะกลับมาอยู่ตรงหน้าอพาร์ตเมนต์เลยนะฮะ จะเริ่มทำภารกิจไอ้ขับรถไล่ล่านี้ทันทีนะถ้าเรา mission fail นะ ก็จะเป็นแค่ quest เดียวที่มี checkpoint นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ตามไปเรื่อยๆนะตามไปเรื่อยๆอย่าไปสนใจไอ้คนอื่นเราเล็งไปที่ไอ้รถคันนั้นคันเดียวนะไอ้รถดับเพลิงอะนะเพื่อไล่ล่าไอ้ตำรวจเหี้ยนั่นนะ แล้วก็มาช่วยสวีทด้วยนะ สวีทก็เสือกไปเกาะอีกนะโอ้โหน่าจะไปพร้อมกัน นะครับ นี่ครับ จะมีไอ้พวกแก๊งมาเสือกนะอย่าไปสนใจ ให้มันปาระเบิดไฟไปเรื่อยๆนะ ยังไงเราก็ไม่โดนเอฟเฟกต์มันอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นของปลอมนะ เนี่ยมันปาอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวนะเพราะว่ารถไม่ไหม้แน่นอน ตรงนี้ให้เราทำตาม ตามไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆเลยนะ อย่าให้มันคลาดสายตานะครับเฮ้ยรถไฟหลบก่อนหลบหลบ โอเค ไล่ตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราจะต้องโอ้ เดี๋ยวจะมีอยู่ช่วงหนึ่งให้เราเร่ง speed เพื่อที่จะไล่ล่า ไม่ใช่ไล่ล่า ช่วยเหลือสวีทนะครับ สวีทมันเดี๋ยวมันจะตกจากรถนะฮะ ตรงนี้ก็ให้เราควบคุมรถให้ดีนะเพราะว่าเราจะต้องเร่ง speed ขั้นสูง เพื่อที่เราจะรับสวีทขึ้นมาบนรถด้วยนะ โอเค รอสักครู่นะ เนี่ยครับจะมีตำรวจบนรถไอ้รถถังดับเพลิงนะ จะมีตำรวจรถดับเพลิงมาอีกคนนึงเพื่อที่จะมาดึงมือสวิตช์ออกไปนะให้เราทำการเร่ง speed ครับนี่ครับ เร่ง speed ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะรับสวิตช์นะ โอเคเรียบร้อยนะตรงนี้ก็ไม่ยากอะไรนะแต่ว่าต้องควบคุมรถให้ดีอย่างที่บอกครับถ้าควบคุมรถดีแล้วเร่ง speed เนี่ยเราจะสามารถรับสวิตช์ได้อย่างรวดเร็วนะครับโอเคพอถึงตรงนี้ เราจะสลับพวงมาลัยกันนะให้สวิตช์เป็นคนขับแล้วเราจะเป็นพลแม่นปืนนะนี่ครับ ให้เราทำการยิงไอ้พวก ที่เหลือไปนะครับ จะมีตำรวจแล้วก็แก๊งสีเหลืองแล้วก็สีม่วงออกมาเต็มเลยนะฮะ ให้เราทำการฆ่านะครับสังหารมันให้หมด นี่ครับ จะมีตำรวจออกมา ยิงไปเรื่อยๆครับยิงไปเรื่อยๆตรงนี้ไอ้พวกนี้มันกระจอกนะไม่ค่อยเก่งกาจอะไรมาก เฮ้ย ยิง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 โอเคเฮ้ยมันยังไม่ระเบิดนี่หว่ายิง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  เช็คค่าไอ้นี่ด้วยนะครับหลอดเลือดของรถนะฮะ ไอ้ที่เขียนว่าคานะฮะนั่นเป็นหลอดเลือดรถของเรานะอย่าให้มันลดเยอะนะครับมากจนเกินไปเราต้องรักษาให้ด้วยนะครับ เฮ้ย เชี่ยเชี่ย <coughs> โอเคระเบิดไป แล้วก็มีศัตรูอยู่ข้างหน้านะ ให้เราทำการสังหารไป เฮ้ยข้างหลัง โอเคครับ เรา จะยิงตัวคนขับก็ได้ หรือจะยิงทั้งรถทั้งคันเลยก็ได้นะครับ ถ้าคุณแม่นพอก็ยิงไอ้คนขับก็ได้นะ <laughs> โอเค ตรงนี้ก็จะอย่าไปสนใจพวกนี้นะ มอเตอร์ไซค์แล้วคราวนี้ ไม่สนนี่เหี้ยกูจะยิงไอ้คนขับอะทำไมอะ นี่นี่นี่เชี่ยยิงไม่โดนเลยเว้ยนี่นะโดนไปแล้วคันนึง ถึงจะยิงล้อมันก็ไม่มีผลนะครับ ถึงแม้ล้อยางมันจะแตกแต่ตัวเกมแม่งก็ทำแบบ ออกเว่อร์ๆนะครับ ถึงแม้ยางจะแตกมันก็ยังขับได้นะ โอเค ตรงนี้ก็จะตัดเข้าสู่การเลี้ยว <laughs> จะตัดทำไมวะ นะครับ ผมก็สงสัยเหมือนกัน ตรงนี้มันจะอัด ตรงนี้มันยังไม่ตายครับ เดี๋ยวเราต้องไล่ล่ามไปเรื่อย เดี๋ยวมันก็ตายแล้ว <laughs> โอเค ทำการยิงมันไปนะครับ นี่ครับ ล่วงไปหนึ่ง เฮ้ย โอเคครับ ทำการยิง โอ้ย รถข้างหน้าก็มี ยิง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  ยิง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  เฮ้ย รถคว่ำไป โอ้ ระเบิด โอเคครับ พยายามยิงคนขับให้ได้นะ ไอ้พวกที่มัน เนี่ย ขับรถเนี่ย ให้เรายิงที่คนขับเนี่ย มันจะง่ายกว่าเยอะนะครับ จะทำให้มันไม่ตามเรามาไม่ได้นะครับ เฮ้ย โอเค ไฟไหม้ เหลืออีก2คันข้างหน้า ยิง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  โอเค เรียบร้อยนะ เดี๋ยวนะ โอเค ไอ้ อ้าว เหี้ย ไม่มีคนขับแล้วขับได้ไงวะ อ๋อ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะ ไอ้เหี้ยนี่ก็จะขับตกสะพานครับ นี่ครับ โอ้ เฮือล่วงเรียบร้อยนะฮะ เนื่องจาก บางทีคันเร่งหรืออะไรสักอย่างแตกนะ ยางแตกหรือเครื่องพังอะไรสักอย่างนะ มันเลยขับตกสะพานนะ นี่ครับ เรียบร้อยนะ ในที่สุดนะ มันก็ได้รับผลกรรมที่มันเคยทำไว้นะ <laughs> อันนี้ก็จะเข้าสู่คัตซีนนะครับ นี่ มันยังไม่ตายครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันก็ใกล้ตายแล้วนะ เนื่องจากแรงกระแทกเมื่อกี้นี้ทำให้มันบาดเจ็บสาหัสนะ แรงกระแทกเมื่อกี้อาจจะทำให้ปอด ช่วงปอด ช่วงอะไร ช่องลมฮะ แตกนะฮะ ซึ่งทำให้มันหายใจลำบาก แล้วมันก็ใกล้จะตายในไม่ช้านะครับ นี่ครับ มันจะไอ <laughs> เนี่ยครับ แล้วก็บอกว่าเอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยนะครับเนี่ยครับใครไปช่วยมึงนะไอ้เหี้ยนี่มันเป็นตัวร้ายนะ เป็นเบื้องหลังของเรื่องทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยครับไอ้คนนี้ ทีนี้ก็ ล้มฮะล้ม นะครับ จากแรงกระแทกเมื่อกี้นี้อาจจะทำให้หลอดลมหรือปอดนะเกิดการกระแทกอย่างรุนแรงแล้วทำให้มันหายใจไม่ออกนะครับ อันนี้ผมคิดเองนะ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจไม่มีประวัตินะ ไม่มีข้อมูล น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าเราไม่ยิงไม่โดนมันเลยนะครับ เมื่อกี้นี่มันก็ตกจากที่สูง โอเค นี่มันก็จะตายเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อย CJ ก็จะมานะ แล้วแต่สวิตห้ามไว้บอกว่าอย่าเลย มันไปตายแล้ว มันไปสบายแล้ว ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งก่อนตายมันพูดว่าอะไรวะ มันบอกว่ายังไม่จบหรอก เดี๋ยวฉันจะกลับมาอีกครั้งอะไรประมาณนั้นนะ เหมือนไอ้ตัวร้ายนะ บอกว่ายังไม่จบหรอกอะไรประมาณนี้นะ อันนี้มันก็จะคุยเรื่อง อะไรวะ เนี่ยเมืองของเรานะ โดนไอ้พวกเนี้ย ก่อจลาจลอะไรวะ ทำให้ชาวเมืองก่อจลาจลนะครับ ก็มันจะพูดถึงเรื่องนี้กัน เราจะเปลี่ยนแปลงเมืองกันใหม่ พูดอย่างนี้ โอเค ซึ่งตอนนี้CJ เนี่ย จะมีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนแปลงเมืองทั้งหมดให้เป็นเมืองที่ดีฮะ อยู่ดีกินดี อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้มันกำลังพูดถึง Big Smoke อยู่นะครับ สิ่งชั่วร้ายที่มันทำไว้นะ โอเค ทีนี้ก็พูดจบแล้ว เดี๋ยวมันก็กลับบ้านนะ ทีนี้ก็ CJ ก็เดินมาเช็คศพนะว่ามันตายแน่แล้ว ถีบ นี่ครับ มันตายแน่นอนนะครับ เนี่ยครับ มันบอกว่า เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ หลับให้สบาย ไอสัตว์ <laughs> โอเค นะครับ แล้วมันก็จะเดินจากไปนะ โอ้ยเฮียมึงตายได้อนาถมากนะครับ อ้าปากตาย <laughs> แล้วก็ตัวเบี้ยวด้วยนะ ตัวบิดนะ โอเค ทีนี้มันก็จะเข้ามาอยู่ในบ้านนะครับ จะเข้ามาคุยในบ้านกันละ บอกว่าเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนแปลงเมืองใหม่ เราจะต้องทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมากขึ้นกว่าเดิม แล้วเราก็จะทำให้เมืองมีแก๊งที่ดีนะครับ สังคมที่ดีไร้ยาเสพติดนะครับ เนี่ยครับสวีท แต่จะมีคนมาครับ นี่ชักปืน ใครครับ อ๋อ แมดด็อกนะ อันนี้กลุ่มของพวกแมดด็อก แล้วก็ลูซี่ แล้วก็ไอพอลกับไอแม็กเซอร์นะ เนี่ยครับ จะมาบอกข่าวดีว่า เราทำเพลงสำเร็จแล้ว นี่ครับ ได้สี อะไรวะ ได้เหรียญทองนะครับ เย้ เรียบร้อยนะ นี่ครับ ยินดีด้วย ยินดีด้วย อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค มันจะพูดว่าอะไรวะ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ ตรงนี้แมดด็อกก็ได้ผลงานชิ้นใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ผลงานพิเศษนะฮะ แล้วทั้งเมืองก็จะกลับสู่สภาวะปกติแล้วนะฮะ ตอนนี้ นี่ครับ แมดด็อก พวกเขาก็จะจัดงานปาร์ตี้กัน แต่ CJ จะออกไปข้างนอกนะ นี่ โอเค แล้วก็จะมีคนถามว่าจะไปไหนอ่ะ CJ จะออกไปเช็คข้างนอกสักหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ครับ เอาแล้วนะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้สำหรับเกม GTA นะ ในที่สุดก็จบกันแล้วนะ โอ้โห เดินทางมาไกลกันมากนะครับ ตั้งแต่ part แรกเลยนะ ก็ เดินทางมาไกลกันเลยทีเดียวกับเกม GTA san andreas นะครับ ซึ่งในปัจจุบันผมก็ยังไม่ เจอคนไทยคนไหนทำจบแล้วนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมเป็นคนแรกหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าไม่ใช่คนแรกก็ ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครดิตนะฮะ การประดิษฐ์การทำเกมนะ โอเค ก็ต้อง จบกันเท่านี้ครับกับเกม GTA นะ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับติดตามชม part ที่ 42 นี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกวิวนะฮะ ขอขอบคุณทุกเสียงกำลังใจ จากเพื่อนๆของผมนะ ก็นี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆของผมด้วย ที่ให้กำลังใจผมทำไอ้ GTA san andreas Review Quest นี่มาจนจบได้นะ โอ้ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะ แล้วก็ ตอนนี้ก็จะเป็นการจากลานะครับ อันนี้อาจจะเป็นชิ้นงานสุดท้ายที่ผมอาจจะทำนะ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำต่อหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูติดตามชมกันต่อไปนะครับ โอเค ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งกับ คนที่มาคอมเมนต์นะ ถ้ามาถาม quest อะไรประมาณนั้น ซึ่งถ้าตอนนี้ผมก็ยังตรวจเช็คดูนะฮะ ยังตรวจเช็คอยู่ปกติ ซึ่งถ้าใครสงสัยใน quest ไหน ก็ให้มาถามนะครับ ซึ่ง quest นั้นๆอาจจะอยู่ใน part ซึ่งถ้าคุณสนใจ ไม่ใช่สนใจ สงสัยใน quest ไหนก็ให้โพสต์ไว้ใน part นั้นๆนะ เดี๋ยวผมจะเช็คทุกสัปดาห์เลยนะครับ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกวิวนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณโปรแกรม Fraps นะฮะ โปรแกรม Fraps 3.7.1 นะครับ ที่ผมอัดอยู่นี่นะ แล้วก็ อะไรกัน ก็เดี๋ยวก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับสำหรับเกม GTA san andreas ซึ่งเนื้อหา quest ก็จะยาวนานมาก จากที่ดูแล้ว mission ถ้านับ mission หลักๆ ก็จะมีอยู่แค่ 80 กว่า part นะ เอ้ยไม่ใช่ 80 part 80 mission นะครับ และถ้าไม่นับquest พิเศษ mission พิเศษก็จะมีอยู่ 20 นะครับ ซึ่งถ้ารวมแล้วทั้งเกมเนี่ยจะมี mission อยู่ประมาณ 100 นะฮะ โอเค จะมีอยู่ 100 mission ด้วยกันนะครับ ก็โอเคครับ ก็วันนี้ก็จะมีอยู่เท่านี้ แล้วก็ติดตามผลงานของผมต่อไปนะครับว่าโปรเจกต์ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้ทำต่อหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวดูกันก่อน ก็ติดตามดูกันด้วยว่า โปรเจกต์หน้าเกมหน้าผมจะมารีวิวอะไร หรืออาจจะ cast เกมอะไรนะ ก็เดี๋ยวจะมาให้คุณติดตามชมได้นะครับ โอเค ผมก็จะทำการเช็คไอ้ GTA นี้ทุก part เลยนะ ทุกสัปดาห์ ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมีอยู่เท่านี้แล้วครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในโอกาสหน้านะ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย